มันมีน้ำบ่ล่ะปลาไผ่มันเป็นจังซั่น
อืม
มันแม่นมันตัวเฮาเด้อแม่
เนาะ
ใครหาห้างตัวนี้
ฮัลโหล
ข่อยยังได้มาซ้ำนี่นะว่ามันไข่อ่างห้างขึ้นเอา
หนักวะ
โอ้นั่นน้ำ
อันนี้น้ำมันดูน้ำดู
โอ้ย
น้ำนัวปะ
เก็บ ไข่นี่ตีเพิ่นว่าไข่ลวกตุข่อยคือกินแบบนี้มันสิเพิ่นว่ากันพอกินจังได ตุข่อยคือบ่มีน้ำมันสิ เออนี่กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ด
เอาเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เอานี่
โอ้บ่กล้ากิน
อุ้ยมันแซ่บบักคัก
แม่นมันแซ่บเขากินออกคลิป
กินโตมันเลยนะเด็ก
บ่มีโต
นี่ดิ
บ่มี
เออนั่นระยะนี่นะมันเป็นโต
เอานี่เอา
บ่กล้าผมก็แข็ง
โอ้ยมึงเสียกู
กินเลยมันแซ่บ
เอานี่เอาซ้อนปลาให้บัดนี้ปลาให้เอามึงเสียกู
มันนอนเขียนเล่นอยู่เนาะ
กินเลย
เอาเลย มึงเสียกูเสีย
กินเลย
ขออนุญาตเอาอัน
บุ้ยน้ำเนี่ย
เอาตัวออกก่อนนะ
บ่มีโตกินเลย กินเลย
มันบ่เป็นโตดอกกินเลย
มันบ่เป็นโต
เออมาหอดเดี๋ยวนี้มาหอดยังก็ลงรถ
ข่อยสั้น
เออ เดี๋ยวนี้แหละความสิเมียเฮียนนี่
อืม
กิน
เมียผู้ไทย
เป็นไง ไข่ลูกเพิ่นมันเป็นของหายากบักนี่คือกินแบบนี้ดิ
มึงมาเป็นแต่เขาได้ขายเนาะ เป็นอะไรปฏิยามเนี่ยป่ะนี่
แฮม เป็นไง
เดี๋ยว
ที่จริงมันมีเจ้าหนึ่งที่จริงมันมีเจ้าหนึ่ง
ขอปรับอาการในบัดนี้ ขอ
อันนี้มันเหลือเจ้าเดียว
ที่ บ่ที่จริงมันมีเจ้าหนึ่งที่กินอยู่นครพนมน่ะแซ่บ
เหรอ
แมนมันจะได้รสชาติไหนเขาดูดกินน้ำมัน
อืม แม่น นี่อ่อน
เอ้ยกินได้บ่เธอ
น้ำ
อันเขาวางไหนเขาวางไหนสาระเอาสิ
มันจะมีน้ำ
ใช่ถ้ามันบ่หลุดอัน
โอเค
มันต้องกินกับผักแพรวเนาะปลาไผ่เนาะ
เดือน หน้าก็สิได้ไปพาคือเก่าล่ะยาถ้ามันบ่หลุดถ้ามันบ่หลุดออกมาเดือนหน้า
แม่ นี่เลยผักแพ้วไหม อ่ะมึงมาใส่ผักแพ้ว
อ่ะมึงมาเบิ่งอันนี้อ่ะ
มีปัดไปเจอเลยดิ มันตัวใหญ่ปานไหนเขาว่า
นอนเขียนเล่นอยู่
อ่อนอ่ะมึงกินมานี่
เนี่ยข่อยเอาส่วนนักกินมันเนี่ย
โอ้อันนี้มันระยะหลายโพดเนาะปลาไผ่เนาะ
อันนี้ ใส่ตอนไหนนี่
ใส่ตอนหก
ฮะ
ใส่ตอนหก กูบ่กล้ากินคือกันนะ
เนี่ย
เอามันตัวใหญ่ติ ระยะสองระยะสามบ่มีติ
อืม บ่มันละที่จริงมันต้องระยะ
เอาแม่กินได้เด้อเฮ้ยคนยิงหลบ
ได้เป็นตัวกูกายกินไหม
มันแซ่บดีเนาะปลาไผ่เนาะ
กันปิ้งปิ้งแม่นอยู่
มันต้องกินกับผักแพรวเนาะปลาไผ่เนาะ
เดี๋ยวผักแพ้วเหรอ
อืม อืม
เป็นไง
น้ำจิ้มซีฟู้ด
เอา ก่อน
มันต้องกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดตำขิงใส่ยังไง อยู่นครพนมมันแซ่บ
เป็นไง
อืม
แซ่บบ่
ครับ
<laughs>